สวัสดีครับ ก็วันนี้จะมาสอน ต่อ ใช้งาน JBL partybox 310 ทำยังไงให้เสียงไมค์ดังสองข้างนะครับ คลิปนี้ มีคำตอบครับ อันนี้ผม วันนี้ใช้เป็น JBL partybox 310 นะครับ ก็วิธีการต่อใช้งานนะครับ ด้วยมีอุปกรณ์ด้วย สายแจ็ค 3.5 นะครับ 1 เส้นนะครับ สายสั้นไม่ได้นะครับ ต้องใช้สายยาวๆประมาณสัก 5 เมตร 10 เมตรนะครับ ดูวิธีการต่อนะครับ ขออนุญาตเปิดแล้วกันนะครับ เปิดใช้งานเปิด ดังทั้งสองละ ต่อนะครับ เอาตัวไหน นะครับ ถ้าแบบ ว่า TWS นะครับ ถ้ากดตรงนี้นะครับ ไมค์จะออกข้างเดียวนะครับ ไม่สามารถดังสองคู่นะครับ ดังสองตัวนะครับ เสียบไมค์ นี่ นะครับ นี่นะฮะ มาจะดูวิธีเสียบช่องไมค์นะครับ ถ้ามีเสียบช่องไมค์เสียบช่อง out นะครับ out มีคำว่า daisy chain ต่อช่อง out ไปนะครับ แล้วก็ ขออนุญาตซูมนะครับ ต่อคำว่า in นี่นะครับ แล้วก็ ทดสอบกันเลยนะครับ ทดสอบ โอ้ จุดจุด อันนี้ จะได้เสียงจะดังสองข้างนะครับ JBL partybox 310 นะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ พวก 110 710 นะครับ ถ้ามี2ตัวนะครับ สามารถต่อ อันนี้ได้นะครับ นี่นะฮะ วิธีง่ายๆเลยนะครับ แบบว่าขี้เกียจแก้ปัญหาว่าทำไม เสียงลำโพงมันออกข้างเดียวนะครับ ก็ คลิปนี้ ช่วยได้นะครับ นี่ เดี๋ยวขออนุญาตหันหน้าแล้วกันนะครับ นี่นะครับ <coughs> นี่นะ โอเค แสงจะย้อนนิดนึงนะครับนี่ หรือว่ากด TWS 3 ก็ นี่นะครับ ก็ปิด Echo อยู่นะครับ ดูไฟสถานะนะครับ ที่ ขยับว่ามันดังสองข้างนะฮะ นี่เลย Echo ก่อนทดสอบ สามารถร้องคาราโอเกะได้นะครับ แต่ข้อดีคือ ดังคู่นะครับ แต่คือ ปัญหาคือกด TWS นะครับ ถ้า 110 สามารถกด TWS กับ Daisy Chain ได้นะครับ ก็สามารถดูคลิปของ ซาวดีๆนะครับ สามารถทำได้นะครับ ผมลองแล้วนะครับ ไฟไม่ติด นะครับ เดี๋ยวลองดู ได้ไหม โอเค น่าจะได้ เช็คเช็ค เช็ค one two สามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ นี่นะครับ ก็ขอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ